สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ blueinside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าเชลซีกำลังเข้าสู่วิกฤตครั้งใหม่ เมื่อเรนาโต เวกาถูกโละแบบไม่ทันตั้งตัว และนิโคลัส แจ็คสัน อนาคตของเขายังไม่แน่นอน นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของสิงห์บลูที่คุณไม่ควรพลาด
ก็ขอสวัสดีแฟนบอลทุกท่านกันอีกครั้ง กับเรื่องราวของสโมสรเชลซีทุกเย็น ที่นี่แบบจัดเต็มกับช่อง blueinside คลิปนี้ข่าวของเชลซียังมีกระแสมาเรื่อยๆ แม้ว่านักเตะส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงพักผ่อน เรามาเริ่มที่ข่าวกระแสการย้ายออกของสโมสรกันหน่อย ล่าสุดมีการรายงานว่าเชลซีเตรียมปล่อยเรนาโต เวกาด้วยค่าตัวสุดช็อก โดยที่เขากำลังเป็นที่จับตามองจากยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป พร้อมแล้วไปลุยกันเลยว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรกับกระแสข่าวนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงซัมเมอร์นี้เชลซีกลายเป็นหัวข้อข่าวอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่พวกเขาได้ปล่อยตัวผู้เล่นชื่อดัง อย่างโนนีมาดูเอเก้และจอร์ดเย่เปโตรวิชออกไปแล้ว และดูเหมือนว่าการจากลาจะยังจบลงไม่ง่ายๆ เพราะล่าสุดเรนาโต เวกาปราการหลังดาวรุ่งที่ถูกยกย่องว่ามีศักยภาพสูงกำลังอยู่ในความสนใจของสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างแอตเลติโกมาดริด บาเยิร์นมิวนิกและทีมในพรีเมียร์ลีกหลายทีม เชลซีในยุคนี้ไม่ได้เป็นแค่ทีมที่ใช้เงินซื้อความสำเร็จเท่านั้น แต่พวกเขายังฉลาดสุดๆ ในเรื่องของการทำกำไรจากนักเตะ ตัวอย่างชัดเจนคือ กรณีของเรนาโต เวกาที่เชลซีเซ็นสัญญามาด้วยค่าตัวเพียง 12 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ในเวลาเพียง 1 ปี มูลค่าของเขาพุ่งขึ้นไปถึง 40 ล้านยูโร หรืออาจมากกว่านั้น และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ เวกาแทบไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับเดอะบลูส์เลยด้วยซ้ำ ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวสายฟุตบอลชื่อดัง เชลซีพร้อมปล่อยเวกาแบบถาวรตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และตอนนี้การเจรจากำลังคืบหน้าไปอย่างรวดเร็ว โดยสโมสรตั้งเป้าค่าตัวที่สูงถึง 40 ล้านยูโร หรือราว 34 ล้านปอนด์ ซึ่งนับเป็นกำไรมหาศาลจากนักเตะที่แทบไม่ได้ลงสนามในทีมชุดใหญ่ ในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลที่แล้ว เวก้าได้โอกาสลงสนามบ้างกับเชลซี และทุกครั้งที่เขาได้เล่น เขาก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และศักยภาพในตำแหน่งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็ก แต่ด้วยการที่มาร์คคูคูเรล่าครองตำแหน่งแบ็กซ้ายได้อย่างเหนียวแน่น และเลวีคอวิลถูกวางตัวเป็นอนาคตในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายทำให้โอกาสของเวก้านั้นจำกัดมาก ด้วยเหตุนี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา เชลซีตัดสินใจปล่อยเวก้าให้ยูเวนตุสยืมตัว และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เวก้ากลายเป็นตัวหลักของยูเวนตุสในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งและมั่นคงทำให้มูลค่าของเขาพุ่งสูงขึ้นทันที และนี่คือเหตุผลที่สโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปกำลังแย่งตัวเขาในตอนนี้ ตอนนี้แฟนบอลเชลซีกำลังแบ่งออกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายแรกเชื่อว่าเชลซีควรให้โอกาสเวก้ามากกว่านี้ เพราะทีมยังต้องการเซนเตอร์แบ็กที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะเมื่อทีมเพิ่งเสียผู้เล่นตัวหลักไปหลายคน การเก็บเวก้าไว้อาจช่วยเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับได้ แต่ในทางกลับกัน อีกฝ่ายมองว่านี่คือโอกาสทองที่จะทำกำไรจากนักเตะที่ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีม และนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนกับนักเตะใหม่ที่เหมาะสมกว่า และนี่คือประเด็นที่เราอยากชวนทุกคนมาคุยกันครับ คุณคิดว่าเชลซีควรเก็บเรนาโต เวกาไว้เพื่อสร้างอนาคตให้ทีม หรือควรปล่อยตัวเขาเพื่อทำกำไรก้อนโต และลงทุนกับนักเตะใหม่ และถ้าจะปล่อย คุณอยากเห็นเขาย้ายไปทีมไหนครับแอตเลติโกมาดริด บาเยิร์นมิวนิก หรือทีมในพรีเมียร์ลีก คอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ข่าวต่อไปเป็นสถานการณ์ร้อนระอุในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของทีมเชลซี ที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของกุนซือเอนโซ มาเรสกา ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของนักเตะกำลังมาแรง และชื่อของนิโคลัส แจ็คสันกองหน้าทีมชาติเซเนกัลก็กลายเป็นประเด็นที่ทุกคนจับตามอง ในช่วงซัมเมอร์นี้ เชลซีมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในทีม ด้วยการปล่อยตัวผู้เล่นอย่างโนนี มาดูเอเกและจอเด้ เปโตรวิชออกจากทีม ซึ่งดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของมาเรสกาในการปรับปรุงทีมให้เข้ากับวิสัยทัศน์ของเขา ไม่เพียงแต่เพื่อสมดุลทางการเงิน แต่ยังเพื่อเปิดโอกาสให้ดาวรุ่ง และนักเตะหน้าใหม่ได้เฉิดฉาย เชลซีเสริมทัพด้วยการคว้าตัวสองกองหน้าฝีเท้าดีอย่างเลียม ดีแลบและชูเอาเปโดรจากไบรตัน ซึ่งทั้งคู่เริ่มแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของตัวเองแล้วโดยเฉพาะเปโดร ที่ระเบิดฟอร์มยิง 3 ประตูสุดสวย จากการลงเล่นตัวจริงเพียง 2 นัด ช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จ การมาถึงของทั้งสองคนนี้ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เกิดคำถามถึงอนาคตของนักเตะคนอื่นในทีม โดยเฉพาะนิโคลัส แจ็คสัน จากรายงานล่าสุดของฟุตบอลอินไซเดอร์ การมาถึงของดีแลบและเปโดรทำให้แจ็คสันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับสถานะของตัวเองในทีม เขาไม่พอใจที่โอกาสลงสนามของเขาลดลงอย่างเห็นได้ชัด และนี่อาจเป็นสัญญาณว่าเขากำลังพิจารณาการย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แจ็คสันเคยเป็นที่ชื่นชอบของแฟน ๆ ด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่ง และพลังงานที่ทุ่มเทในสนาม แต่ปัญหาการจบสกอร์ที่ไม่เฉียบคม และวินัยที่ไม่สม่ำเสมอทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่ถูกลดความสำคัญลงเมื่อเทียบกับกองหน้าใหม่ที่มาแรงอย่างเปโดร ข่าวลือที่กำลังมาแรงสุดๆ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ภายใต้การคุมทีมของบรูเบน อาโมริม ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแจ็คสันอย่างหนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา
คำถามคือ ปีศาจแดงจะสนใจคว้าตัวกองหน้ารายนี้ที่กำลังฟอร์มตก หรือจะมองหาตัวเลือกอื่น ด้วยศักยภาพที่แจ็คสันมี เขาอาจเป็นการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับทีมที่ต้องการกองหน้าที่มีพลังและความเร็ว แต่พร้อมหรือไม่ที่จะแก้ไขจุดอ่อนในเรื่องการจบสกอร์ ถึงแม้ว่าแจ็คสันจะมีจุดเด่นหลายอย่าง เช่น ความแข็งแกร่งและการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยม แต่ปัญหาการจบสกอร์ที่ไม่พัฒนา และวินัยที่ยังเป็นข้อกังวล อาจทำให้การแยกทางเป็นทางเลือกที่ดีกว่าทั้งตัวเขาและเชลซี หากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามา การย้ายทีมอาจช่วยให้แจ็คสันได้เริ่มต้นใหม่ และพิสูจน์ตัวเองในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกว่า แล้วคุณคิดว่านิโคลัส แจ็คสันควรอยู่ต่อสู้เพื่อตำแหน่งในทีมเชลซี หรือย้ายออกไปหาโอกาสใหม่ อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างคลิปนี้นะครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องความสนใจนักเตะของเชลซีอีกแล้วครับท่าน เมื่อมีรายงานว่าสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปณเวลานี้ นั่นคือชาบี้ ซิมอนส์มิดฟิลด์ตัวรุกจากแอร์เบไลซิกและทีมชาติเนเธอร์แลนด์ การย้ายทีมครั้งนี้จะกลายเป็นดีลสุดระทึกของซัมเมอร์หรือไม่ไปติดตามกันครับ ชาบี้ ซิมอนส์วัย 22 ปี ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงในบุนเดสลีกาด้วยความสามารถในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแดนหน้า ไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวรุก ปีก หรือแม้แต่กองหน้าตัวเป้า ความคล่องตัว วิสัยทัศน์ และเทคนิคอันยอดเยี่ยมทำให้เขาเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป ซิมอนส์ย้ายไปร่วมทีมแอร์เบไลซิกแบบถาวรเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวอาจกำลังมองหาความท้าทายใหม่ หลังจากไลซิกจบฤดูกาลด้วยอันดับ 7 ในบุนเดสลีกาและพลาดโอกาสไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่งผลให้ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเขายิ่งทวีความร้อนแรง ตามรายงานจากสื่อบิลของเยอรมนี ชาบี้ ซิมอนส์ได้แสดงความชัดเจนว่าต้องการย้ายไปพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกซึ่งถือเป็นลีกที่เข้มข้นและท้าทายที่สุดในโลก โดยเขาได้แต่งตั้งอาลีบารัตเอเย่นคนดังให้ช่วยจัดการเรื่องการย้ายทีม และหนึ่งในสโมสรที่อยู่ในข่ายการติดต่อคือเชลซี เชลซีเองกำลังมองหานักเตะที่สามารถเติมความหลากหลายในเกมรุกให้กับทีม โดยเฉพาะผู้เล่นที่เล่นได้หลายตำแหน่งอย่างซิมอนส์ ซึ่งนอกจากนั้นทีมสิงห์บลูยังมีข่าวเชื่อมโยงกับดาวรุ่งคนอื่นๆ อย่างมอร์แกนโรเจอร์สและเอเบเรชีเอเซ่อีกด้วย การคว้าตัวชาบี้ซิมอนส์มาร่วมทีมจะเป็นดีลที่ยิ่งใหญ่สำหรับเชลซีอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยวัยเพียง 22 ปี และศักยภาพที่พร้อมพัฒนาต่อ ซิมอนส์อาจกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในแนวรุกของเดอะบลูแต่ว่าเดียวนี้ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ไม่อาจมองข้าม ประการแรกค่าตัวของซิมอนส์ที่แอร์เบไลซิกตั้งไว้สูงถึง 80 ล้านยูโร หรือประมาณ 3,000 ล้านบาท ถือเป็นตัวเลขที่มหาศาล และอาจทำให้เชลซีต้องคิดหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงประวัติการเซ็นสัญญานักเตะจากบุนเดสลีกาของทีมในช่วงหลัง ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนัก ยกตัวอย่างเช่น ติโม แวร์เนอร์ ไคฮาแวร์ตส์ คริสโตเฟอร์ แอนคุนคู และจาดอน ซานโช ที่ยืมตัวมาใช้งานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งล้วนแต่เป็นดาวเด่นในบุนเดสลีกาแต่กลับปรับตัวเข้ากับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกได้ยาก นี่จึงเป็นคำถามใหญ่ที่แฟนบอลเชลซีต้องลุ้นว่าซิมอนส์จะสามารถฝ่าด่านความท้าทายนี้ได้หรือไม่ เชลซีมีข้อได้เปรียบหลายประการในการคว้าตัวซิมอนส์ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณที่พร้อมสำหรับการลงทุนครั้งใหญ่ โครงการสร้างทีมที่เน้นนักเตะอายุน้อย และโค้ชที่มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาดาวรุ่ง นอกจากนี้การที่พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ซิมอนส์ใฝ่ฝัน อาจทำให้เชลซีกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับเขาได้ อย่างไรก็ตามการตัดสินใจคว้าตัวซิมอนส์จะเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ หากทุกอย่างลงตัวดีลนี้อาจกลายเป็นการเซ็นสัญญาที่เปลี่ยนโฉมหน้าทีมในระยะยาว แต่หากผิดพลาดอาจเป็นบทเรียนราคาแพงอีกครั้ง คุณคิดว่าเชลซีควรทุ่มเงิน 80 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวชาบี้ซิมอนส์หรือไม่ เขาจะเป็นคำตอบในแนวรุกของทีมได้จริงหรือ หรือสิงห์บลูควรมองหาตัวเลือกอื่นที่มีความเสี่ยงน้อยกว่านี้ คอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอล วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ